พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราบ้านพรผู้สร้างจะมาทำแกงส้มสับปะรดใส่กุ้งกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะไปเก็บสับปะรดในสวนกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้สับปะรดของเรากำลังออกลูกเลยนะคะ เดินเลือกลูกที่กำลังใช้ได้ แล้วตัดเอามาทำแกงกันเลยค่ะ สับปะรดสามารถเอามาทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะทานผลสุก นำผลอ่อนมาทำแกง และยังสามารถนำมาหมักกับไก่หรือเนื้อ ทำให้เนื้อนุ่มมากขึ้นด้วยค่ะ สับปะรดที่เราเก็บมาได้ เราจะเอาใส่ตะกร้าไว้นะคะ เวลาที่ขนเข้าบ้านจะได้ยกไปได้ง่ายๆค่ะ ได้มาพอประมาณแล้วนะคะ เราเอาไปทำแกงกันเลยค่ะ บ้านพรผู้สร้างของเราเปิดให้เที่ยวชม และศึกษาเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงตามหลักปรัชญาของในหลวงได้ทุกวันเลยนะคะ พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะ ตอนนี้เราได้เอาสับปะรดเข้ามาถึงครัวกันแล้วนะคะ ทำการปอกเปลือกได้เลยค่ะ ค่อยๆปอกออกเลยนะคะ พยายามปาดเอาตาสับปะรดออกให้หมดเลยค่ะ สุดท้ายเราก็จะตัดจุกออกค่ะ เราจะปอกให้เกลี้ยงหมดทุกลูกเลยนะคะ ปอกเปลือกวนๆไป ไม่นานก็เสร็จแล้วค่ะ ช่วงเวลาการทำกับข้าวของบ้านเราจะคลึกครื้นมากเลยนะคะ สาวๆมารวมตัวกันทำกับข้าวในครัว ทำให้งานในครัวของเราเสร็จได้อย่างรวดเร็ว สับปะรดที่ปอกเปลือกแล้ว เราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดนะคะ จากนั้นก็เอามาปาดแบบนี้ค่ะ ปาดหรือสไลด์บางๆแบบนี้นะคะ เวลาเอาไปแกง น้ำแกงจะได้ซึมซาบเข้าไปในสับปะรดค่ะ สับปะรดมีวิตามินมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย และยังมีความหวานในแบบฉบับของสับปะรดเอง เมื่อเราเอามาทำแกงส้ม ก็จะมีรสชาติหวานกลมกล่อม และมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้แกงส้มของเราอร่อยและน่าทาน ใครยังไม่เคยลอง ต้องไปลองดูนะคะ หั่นสับปะรดเสร็จแล้วเราไปล้างกุ้งกันเลยค่ะ นำกุ้งที่ได้มาล้างให้สะอาดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำแกงกันเลยค่ะ ใช้เครื่องแกงส้ม ละลาย ด้วยน้ำสะอาด คู่กันกับกะปินะคะ เมื่อละลายแบบนี้แล้ว เราก็จะเอาไปละลายในน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ การที่เราละลายในถ้วยก่อน จะทำให้เครื่องแกงของเราละลายได้ดีในน้ำหม้อใหญ่นะคะ ปรุงรสเค็มนิดหน่อยด้วยเกลือสมุทร เพิ่มกลิ่นและความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกเข้าไปเล็กน้อย คนให้ละลายแล้วใส่สับปะรดเข้าไปได้เลยค่ะ ใส่สับปะรดลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายแดงเข้าไปนิดหน่อย ตามด้วยซอสปรุงรส จากนี้ก็เคี่ยวให้น้ำแกงเดือด เมื่อน้ำแกงเดือดพล่านดีแล้ว เราก็จะปิดไฟแล้วใส่กุ้งค่ะ เราไม่ได้ต้มกุ้งลงไปในขณะที่เปิดไฟนะคะ เพื่อให้กุ้งของเราไม่สุกเกินไปค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กับแกงส้มกุ้งสับปะรดของเรา ยกเอาไปวางที่โต๊ะและเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถึงเวลาทานข้าวแล้วก็มาตักใส่ถ้วยเอาไปเสิร์ฟในสำรับกันเลยนะคะ นอกจากแกงส้มกุ้งแล้ว วันนี้ในสำรับของเราก็ยังมีต้มปลา มีผัด น้ำพริกผัก และกล้วยเอาไว้ทานกันด้วยค่ะ แต่ละสำรับทานกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ หวังว่าทุกๆท่านจะถูกใจกับคลิปวิดีโอในวันนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ